ใครกันในลิฟต์ชั้นใต้ดิน ภาพเปิดโถงอาคารร้างแสงไฟสลัวเสียงรองเท้ากระทบพื้น ยามลังเลเศร้าไม่มีใครอยู่แล้วนี่ทำไมถึงหยุดที่ชั้นใต้ดิน เสียงก้องสะท้อนในความเงียบเขาเดินช้าๆไปที่ลิฟต์มือกดปุ่มเรียกท่ามกลางความอึดอัด เสียงคลิกลิฟต์เปิดออกอัตโนมัติ รอยโคลนสกปรกบนพื้นดึงความสนใจทันที ยามตกใจเศร้าไม่มีใครแต่พื้นลิฟต์มีรอยเท้าเปื้อนโคลน เขาก้าวถอยหลังเสียงกระซิบดังขึ้นพร้อมลมพัดเย็นวูบขนลุกวาบ เสียงลึกลับมาช้าไปข้ารอเจ้านานแล้ว ไฟกระพริบสลับเสียงหัวเราะเบาๆทำลายความเงียบลิฟต์ปิดลงเอง ยามเสียงสั่นเศร้าใครอยู่ในนั้น เสียงลิฟต์ดิ่งลงราวกับสูญหายไปในความมืดไร้ที่สิ้นสุด ภาพล็อบบี้ว่างเปล่าเสียงลมแผ่วบรรยากาศเงียบงัน มีใครบางคนหรือบางอย่างรอคอยอยู่ในความลึกลับของตึกนี้ทั้งหมดคือคำถามที่รอคำตอบในความมืด ข้อความปิดภาพลิฟต์เปิดช้าๆจบด้วยความเงียบ คุณกล้าลองพิสูจน์หรือไม่กดติดตามเพื่อค้นพบเรื่องลี้ลับใหม่และแบ่งปันให้เพื่อนที่รักในความสยองท้าทายเหมือนกับคุณ